ธุรกิจใหม่ของผมครับผมธุรกิจปีนผา โดยที่เหล่าสตรีมเมอร์นักแข่งแล้วก็โค้ชนะครับจะมาไต่ผาแข่งกันใครที่ไต่ได้สูงครับผมรับไปเลย 10,000 บาท แต่มีค่าสมัครคนละ 500 บาท มาดูกันว่าวันนี้ผมจะกำไรหรือขาดทุน
และผาจุดที่เราเลือกปีนเป็นจุดที่มีความสูงสูงที่สุด มาดูกันนะครับว่าเหล่าสตรีมเมอร์และนักแข่งอย่างกินง่ายเอามอนพีไลแค่ใจร้าวชิคเก้นวีนนทการเดอะเป็ดลุงลิ้นไฮบิดเอ็กเอ็นนิตัสจะสามารถพิชิตรับเงินรางวัลเพื่อทำธุรกิจของกายหงิดขาดทุนได้หรือไม่มารับชมกันครับ ส่วนมาร์กี้บอกว่าการลงทุนมีความเสี่ยงกูนอนดีกว่า
เอาละครับจะกำไรหรือขาดทุนมาดูกัน
รอบเดียวรู้เรื่อง
ว่าได้แค่สีดำอ่ะ
ถ้ามันปีนง่ายกว่า
ดูง่ายพอแล้วพี่กาย
ลงได้นะกายลงได้นะ
ไม่เอาแล้วว่ะ
อย่าฝืนนะอย่าฝืนนะถ้าใจไม่ไหวโอเคเริ่มสูงละ
โอ้โห
เพราะว่าถ้าถึงแค่ไอ้องุ่นก็สูงชิบหาย
องุ่นไหน
องุ่นมองเป็นสมอง
เหรอ
เฮ้ยพอแล้วพอแล้วมันกะว่าเงินนี้ไม่ให้ใครแล้วอ่ะเราดูตรงอ่ะ
พอแล้วพี่
ไม่สุดเลยวะเนี่ย
สุดได้นะเนี่ย
สุดแน่เลยว่ะ
โอ้โหแล้วบอกครึ่ง
ถ้าขนาดนี้ก็ขึ้นไปแล้วเอาเกงในไว้ข้างบนอ่ะ
เหี้ย
โรยตัว
เฮ้ยมันเยอะไปเนี่ย
กายมันเกินไป
พอแล้ว
เกินครึ่ง
เหี้ย
ว่าเรากลับบ้านกันดีกว่าใครจะแซงแม่งไว้
สุดกายไปสุดเลย
สรุปใครลงค่าสมัคร
เออ
ไม่แต่มันเปลี่ยนมา
เฮ้ยถ้าขนาดนี้มันก็เอาหลอดไฟด้วยนะข้างบนอ่ะ
มันจ้าซะเหลือเกิน
เชื่อมันเอาสุดว่ะ
เฮ้ย
ใครแซงกูได้แล้วถ้ามึงสุดแล้วทำไงอ่ะ
ใครที่ไต่ได้สูงกับผมรับไปเลย 10,000 บาท
ใครจะแซงกูได้สุดแซงกูได้สุด
อากาศข้างบนเป็นยังไงบ้าง
เฮ้ยถ้ามึงถึงกูกลับบ้านเลยนะ
โอ้โหไม่สูงกว่านั้นอีก
ถ้ามึงแตะข้างบนกูก็กลับบ้านเลยแหละไม่ต้องแข่งแล้วไอ้เหี้ย
เชื่อมันเอา
ไม่น่าเชื่อปีก็เสียวนะไอ้เหี้ยโอ้โห
ไอ้เหี้ยสุดไม่บอกแต่ครึ่งไหนครึ่ง
ไปไหมคนแรกลุย
แล้วทำไมต้องผมคนแรก
ก็มึงนั่งอยู่ข้างหน้าคนแรก
ไปมึงก็นั่งหน้าไปเลย
ร้อนกูได้ทำไอ้เหี้ย
ของจริงไหมนี่
มากูคนแรกเอง
รายได้ก้อนแรก
ล็อกอิน
500 บาท
500 บาท
ไปครับพี่ไม้ go
พี่ไม้ลงเลยลงได้แล้วพอแล้วไม่ทันมันไม่ทันพี่ลงเลย
ยอมแพ้ยอมแพ้
ยอมเลย
ยอมแพ้
เฮ้ย
เฮ้ยเขาดูชิลมาก
เขาดูมั่นใจว่ะ
เขาไม่ถอดแว่นด้วยอ่ะ
เขาไม่ถอดนั่นแหละดิเขามองไม่เห็นนะ
เขาปีนเขียวจริง
นี่เขาให้ปีนแดง
ไปเล่นอันข้างแล้วโป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาว่ะเฮ้ยมือผมแตกเนี่ย
เอามือแตะองุ่นน่ะได้เลย
กำลังใจมา
เฮ้ยมันจะเอาหมื่นจริงๆว่ะ
ไปแล้วครับ ใจแล้ว ไม่ได้ตัก
มันเอาอ่ะมันสู้ชีวิตว่ะอย่าลืมสีแดงนะอย่าลืมที่พูดไว้อ่ะ
จริงนะต้อง
เฮ้ย
ขึ้นอีก อันนู้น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 อันนึงอ่ะ องุ่นนู่น
เหี้ยแค่นี้ก็สูงมากนะเว้ย
องุ่นนู่นเลยพี่
พี่ใจร้าวตึงอยู่เนี่ย
ใจร้าวตึงว่ะ
พี่ไหมเอาจัดเลย
ไปครึ่งทางแล้วพี่
มองลง ไอ้แป๊ะอย่าหันมา
อย่ามองลง
เดินหน้าแล้วอย่าหันกลับดิวะ สู้เขา
แหม ลงไม่มีปีมีคุยเลย
โอ้โห
ลงเท่ว่ะ
คุณยอดคนแรก
เย้
สำหรับ500 บาท
อ้าวแล้วกูแตะองุ่นอ่ะ พี่ทำอะไร
ถึงตัวเสียเงินเจ้า500มาแลก10,000
เอกมึงอย่าพลาดเหมือนกูนะองุ่นบนไม่เหี้ยไม่ใช่องุ่นที่นะ
เอกพลังม้าเอาหน่อย
เอกเอาหน่อยเฮ้ยอย่ามีดีแค่ เอกมึงจับสีดำอ่ะสีดำง่ายว่ะ
ตรงแท่ง
นิดเดียวนิดเดียวเอา
กดบูทตรงแท่งดิเร็วๆ
เปิดในตัด
เร็วๆปู
เอ้า เงินฟรีอันนี้เงินง่ายจัดกูชอบตัวแบบเนี้ย
พลังโคตร
เจ้า500มาแลก10,000ขอ500กลับได้ไหมอ่ะ
ได้ครับผม
50,000
ครับ1,500แล้วครับกำไรตอนนี้
เวอร์
เวอร์เวอร์เวอร์ไอ้นี่ดูร้อนเงินเลยดูร้อนเงินจัดเลย
ร้อนเงินจัด
ช่วงนี้ F ของวะเนี่ยช่วงนี้ F ของนะเราอ่ะ ต้องการใช้ตังค์ฮะ
จะถึงแล้วเหรอเนี่ยแป๊บเดียวเอง
เฮ้ยมันเร็วจังวะเร็วกว่าไหมอีกอ่ะ
อันนี้มีทรงได้นะครับ
ไม่เดี๋ยวหลังองุ่นเดี๋ยวจะเริ่มชิบหายแล้ว
หลังองุ่น
ไอ้บอง
พี่ยืนแอค
เฮ้ย
เฮ้ยเอาว่ะ
เฮ้ย
มันมีคนจะเอาเงินหมื่นผมแล้ว
ของเท่
เฮ้ยมีขมิบตูดด้วยเมื่อกี้เห็นอยู่
องุ่นอยู่ข้างหน้า
เฮ้ยหมอมีอะไรไหลลงมาไหมเนี่ย กูว่าหมอถึงนะกูว่าหมอผมว่าหมอถึง
ไอ้หมอ10,000อยู่ข้างหน้า
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เย็ดเย็ด
อีกนิดเดียวหมออีกนิดเดียว
บอกเหนื่อย
ใกล้ถึงองุ่นอันสุดท้ายแล้ว
โอ้โห ไอ้ไม้
กูว่าแม่งเก็บองุ่นไม่เหลี่ยมไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยไม่ถึงองุ่น
โอ้โหเหี้ย
นิดเดียว
พลาดแล้วหมอ เหี้ย
รางวัล อยู่ตรงหน้าแต่ข้ามไม่ถึง
ไม่มี500
เมื่อกี้เกือบนะอีกแค่ก้าวเดียวผมเกือบขาดทุนเป็นเกือบหมื่นละ
ขอร่วมครับอยากเข้าร่วมการแข่งขันครั้งนี้ เอาไปเลย500แล้วผมจะเอาเงิน 15,000 กลับบ้าน10,000
เอาสดเลย
ไอ้ลุงเป็นไรลุง
ไอ้เหี้ยเหมือนจิ้งจกเลย
ไหนบอกจะเอา10,000ลุงสู้เขา
อันนี้เขาเตี้ยหรือเปล่า
เดี๋ยวขึ้นแค่นี้มึงขึ้นไปทำ
จะเอาเงิน 15,000 กลับบ้าน
อย่าตบมือเลย
เหลือกินนี่ว่า
โชว์ความเป็นเอราดอย
พูดไปเลยความนาฬิกาเบ็ดพอย
แม่งนาฬิกาเบ็ดพอย
เฮ้ยสลิงขึ้นไป
ค่าตั๋วครับ
นาคอสจะพิวหรือเปล่ามาดูกัน
ไปแล้วเอลดอเอลดอไปแล้ว
เอลดอ
เอลดอไป
ไวเปอร์หนิงไวเปอร์หนิง
มาตะขอก่อนกินตะขอดูไม่ได้นะตะขอดูไม่ได้นะ
กดคิวกดคิว
ใจเสียนะ
ไวเปอร์
แน่นที่ไหมหรอก
มันตัดกำลังไว้นะ
ไม่กินมันปีโคตรเร็ว
แอนตาซินเนี่ยพิว
โอ้โห my god เอาจัดเฮ้ยเอาจริง
เอาแล้วเขาเอาไง
เฮ้ยหรือว่าคนที่เอาหมื่นกูเป็นตัวนี้วะเนี่ย
ง่ายแล้วตัวบั๊ก
มันเอามาหลายคลิปแล้วด้วยไงตอนเล่นเอา
ตอนนั้นนอกจอมันจะเอากูอีกเหรอตอนนี้นาคอสติดขื่อแล้วตอนนี้นาคอสติดขื่อ
บ้าฟ้าหมดบ้าฟ้าหมด
ฟ้าหมดมาหมด
เฮ้ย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 กินเล็กสั่นจัดไอ้เหี้ย
สั่นสั่นเหี้ยแต่ก็ตึงแล้วนะแค่นี้กูว่าก็ตึงแล้วนะเก่ง
กินขึ้นไปกินขึ้นไป
นาฬิกานาฬิกาแต่ใจไม่ยอมแพ้
เพื่อสลิงมังกร
สลิงมังกร
แต่เฮ้ยแค่นี้กูว่าเกินแล้วอันนี้
ไม่ยอมแพ้ใครจริงว่ะทุกเรื่องจริง
แม้ว่าข้างในจะแบบกูอยากลงแล้วแต่เขาแต่ใจมันได้
กูคือกินง่าย
ง่ายกูห้ามแพ้กาย
ไอ้เหี้ยพี่กินกายมันค้ำหัว
บางทีมันอาจจะไม่ได้ยินเลยหูดับอะไรอะหูดับเลยหูดับเลย
เฮ้ยมีพักว่ะ
เฮ้ยมีพักว่ะ
สไปเดอร์แมน
เฮ้ยเฮ้ย
สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนยิงใหญ่
กินง่าย far from home เพื่อนบ้านที่แสนดีมาแล้ว
กูจะขาดทุนแล้ว
ดำดำบนอ่ะ
ได้มีช่อง
เหยียบขวาขวาได้กินขวาดำอันใหญ่อ่ะ
เฮียมันไปเรื่อยๆแต่มันไปนะเฮ้ยไอ้กินมันถึงจริงเหรอเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยมันเกินไปแล้วนะ
ไปเลยเก็บไป
ตึงจริง
เพราะว่าดูไม่ไหวแล้วเฮียกูทนดูไม่ไหวอ่ะกินมันตึงเกินไป
กินง่าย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 
เฮียจะยอดแล้วนะจะถึง
ได้
เฮ้ยอีกนิดเดียว
จะถึงหมื่นแล้วมันจะเอา10,000ไอ้ไก่ป่ะเนี่ย
มันจะเอากูจริง
ตอนนี้กูเงยจนกูปวดคอแล้ว
ปวดจริงปวดจริง
เฮ้ยไม่ไหวละเหมือนจะไม่ไหวละ
ยังไงโอ้ยไม่ถึงนิดเดียวกินง่ายแต่ไปได้สุดแล้ว
ไอ้เหี้ยโคตรตึงตึงจริงว่ะ
อันนี้แหละครับที่เรียกว่าควรค่าแก่การตบมือ
เอาแล้วกู
เราอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะ
500อาจจะได้10,000
มันมี
ไอ้บอลมันดูอยากเล่นนะดูเสียดเลย
อย่าแซวอย่าแซวเดี๋ยวหมดแรง
เราก็ต้องมีแอลมอนบีว่ะ
พี่ทานจอไหม
หาช็อปอ๋อเล่นฮาวีไง
อ๋อแบบดัมเบลเนี่ย
มือเหนียวมือ
เฮ้ยแต่เมื่อกี้กูก็ลืมทาง
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เฮ้ย
เราจริง
เขามาเงียบๆแต่เขามา
เฮ้ยก้าวกระโดดว่ะ
อันนี้เกินไปไปตีคองเร็วเกินเร็วเกิน
เลเวล4จะตีคองว่ะคนตึงอ่ะ
ได้ดิเป็นป่า
แบบเออากูแบบกูมีอันตีกูมีอันตี
แหลกแหลก
มือขวา
เฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วเว้ย
เอามือขวาจับมือขวาจับ
เท้าขวาเหยียบเท้าขวาเหยียบเหยียบส้มเหยียบส้มเหยียบส้ม
เฮ้ย
เอามือขวาใจเสีย
นั่นแหละนั่นแหละหยิบได้อันนี้หยิบได้
เอ้ยเด็กกล้ามเด็กกล้าม
ตื่นเต้นดิคนดูตื่นเต้น
โอ้
อย่าเพิ่งใจเสียครับน้อง
คนดูอย่าตื่นเต้นนะ
เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ
มันเหยียบเอาหมดแล้ว
ว้า
ยังเลยเฮียยัง
ว้าเฮ้ยไปคนแรกไม่เสียเปรียบไว้เฮียโดนลอก
เดี๋ยวลอก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โดนลอกไปโดนลอกไป
มันเอาจริง
เฮ้ยถึงแล้วเนี่ย
เฮ้ย
ถึงอ่ะ
กูว่า10,000กูว่ากูขาดทุนแล้วไอ้
อุ้ย
จะมาที่แบตเดียว
ไอ้มาเลยไอ้มาเลยมาเลย
นิดเดียวน้องนิดเดียวนิดเดียว
โหดอยู่
ได้อยู่
ได้อยู่
ลืมออกล้างหรือเปล่า
ไปพี่บอสนี่คือความหวังไปพี่บอสนี่คือความหวัง
เฮ้ย เยี่ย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 
เฮ้ยอะไรอะอะไรอะ
เซเซเล็กน้อย
ดูซิดๆนะ
ค่าลงสมัครโอเคตื่นเต้นว่ะอยู่ที่พี่นะว่าทำผมกำไรหรือขาดทุนไปเลยครับ
เราวิเคราะห์ก่อนว่าเขาจะจับอะไรดี
สมแล้วที่เป็นโค้ชมีวิเคราะห์ก่อนขึ้น
เฮ้ยบอสถล่มตรงนี้ฮาเลยนะ เฮ้ยเริ่มช้านะเริ่มช้านะเริ่มช้านะ
ผมกลับบ้านกอดตังค์เติมเกมก็ได้
จัดนะ
ลูกทีมขึ้นไปเกือบสุดนะเป็นโค้ชนะ
ยอมได้ไงอ่ะเป็นโค้ชมันต้องนู่นหลอดไฟแล้วโค้ชบอกหลอดไฟเปล่าช่างแม่งเหอะตอนกลางคืนกูแอบเล่นบอล
คีย์บอร์ดดีกว่าเกมคีย์บอร์ดดีกว่า
รอบหน้ากูจ้างปีนเลย
ไปเจอไอ้องุ่นสองเนี่ยเฮียตัวปรับเซียน
มนด้วยนะแบบว่าไม่สามารถเกาะได้
เฮ้ย
สามารถเกาะได้
เฮ้ย
เฮ้ย
กูกำไร กูกำไร
ว่ากายมันเริ่มเปิดกิจการแล้วนะเนี่ยทำอะไรก็กำไรแล้วเนี่ย
สวยสวยกำไรครับธุรกิจแรกของผมสวยเสียดายครับตอนนี้หมดเวลาแล้วถ้าเวลาไม่หมดผมอาจจะเสียตังค์ก็ได้นะครับเพราะนักกีฬาคนสุดท้ายยังไม่ได้ออกโรง
แน่นอนครับเพราะว่า เตรียมมาดีมากสองคนนี้
มึงเตรียมอะไรมาเตรียมอะไรกินอะไรมากินอะไร
ครั้งหน้าผมบอกเลย
กินกล้วยมาสอง
ดูนี่อ๋อนี่มันเตรียมกล้วยมาดู
เตรียมพร้อมแล้วคุณดูนะครับว่าเตรียมกล้วยมาสองลูกเลย
เตรียมกล้วยมาแต่ว่า
ดีนะหมดเวลาก
ล้วยหมดก่อน
โดนไม่โดนแน่
แก๊งของคนชอบ
ครั้งหน้าผมไม่พลาดผมบอกเลยเตรียมเสียตังค์แน่นอน
ติดตามได้เลยครับผมแล้วเจอกัน
ช่วงแถมท้ายคลิปดวลแบดมินตันกันระหว่างกายหงิดอัลมอนด์พีปาทากิตงายมากกี้ เย้